อ๋อสวัสดีครับ มาชมกันต่อครับ ตอนนี้ช่าง ติดบานสุดท้ายอยู่ครับ เที่ยงแล้ว ช่างหิวข้าวยัง
ผมไปแล้วมั้ง
สัมผัส ฮะ
ผมนั่นแหละครับบ่ายๆ
บอ
ครับกินสาย
อ๋อ
ตอนเช้ากินสายครับ
มาดูครับ ข้างหน้าก็ ยังมองเห็นเหมือนเดิมนะ นี่ แต่ว่า ถ้ามองด้านข้างนะครับ จะให้ดูครับ มืดมาก นี่ มืดเลยแหละ ดีกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าติดข้างหน้า60นี่มิดเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ครับมองข้างในไม่เห็นเลย พอดีเลยผมเอากับข้าวให้ลูกน้องพอดีเลย
ครับ อ๋อสั่งไว้เหรอ
ใส่แล้วที่หลังรถ
ครับ ถือว่าได้กินกับข้าว
ฮะ
ถือว่าได้กินกับข้าว
<laughs> เนี่ย เรียบร้อย
อย่าเพิ่งเอากระจกลงนะ
ฮะ
อย่าเพิ่งเอากระจกลงนะ
ใช่ไหม
ครับ
กี่วัน
ก็แดดอย่างนี้3 วัน
ที่เด็ดอย่างนี้วันเดียวก็เสร็จแล้ว อยู่แล้ว
เอาถ้าตากแดดแน่นอนครับอยู่แน่นอน
ก็ได้ล้างกับฉีดมาก่อนเนาะ ถ้าล้างมามัน จะดูง่ายหน่อย มิดซีรี ดำปีเลย อ้วนหิวข้าวแล้ว น้องอ้วนหิวข้าวแล้ว
ไม่ตึมครับพี่ ไม่ตึมครับ
เนาะ โอ้ ยังไม่มืดเท่าไหร่หรอก เพราะข้างหลังมันสว่าง
ครับ
ฟิล์มหลังมันไม่มืด
ข้างในไม่มืดอ่ะ เดี๋ยวไปเจอแดดพี่จะรู้มันมืด
เนาะ
ครับ
เอาเข้ามาดูครับ อึ๊บ
นั่ง
โอ้ สบายตาอยู่มองดีอยู่
โทษทีขอเกียงหน่อย มันเป็นสีสบายตาครับ
มองสบายตาอยู่
ครับ
นี่ครับ ช่วงนี้ยังไม่ให้ล้างอัดฉีดครับ ต้องผ่านไปสัก3 วัน
มันจะเรียบกว่านี้ครับ
ต้นเก็บอันนี้เอาไหนแล้ว
โอเคของไป
เนี่ยฝั่งเนี้ย เทชชู่อะ เอาถุงมาเก็บใส่แล้ว
ยังครับ
ยัง อ้วนบอกยังไม่หิวครับ เสร็จแล้ว โอ้ อันนี้แถมมันนี่ เรียบร้อยครับ ดำมิดซีรี นี่ให้ดู เดี๋ยว เล็กคาร์บอนครับ โดยช่างพัด แต่ว่า เดี๋ยวไว้มันน่าจะมาติดข้างหลังอยู่ ข้างหลังจะติดอยู่ วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อน ข้างหลังเอากี่บาท
นะครับ
ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลัง700
700เดี๋ยวไว้วันหน้า
ได้
วันหน้าค่อยมาติด อันนี้เอาคันนี้พอครับ เรียบร้อยครับ ไหนล็อกกันเด็กไปไหน นี่เหรอ อ๋อ นี่คือล็อกกันเด็ก มีแต่รุ่นนี้ป่ะ
สี่ประตูมีทุก
ฮะ
สี่ประตูมีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นป่ะ
ครับสี่ประตูรถเก๋งมีหมด
ถ้าเราไม่ล็อกตัวนี้ มันสามารถเปิดได้
เปิดในได้ถ้าล็อกแล้วเปิดข้างในไม่ได้
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
กันเด็กไงครับกันเด็กมันเล่นประตูเล่นอะไร
ผมนึกว่ามีแต่ฟอร์ด อ๋อ
ครับ
แบบนี้นี่เอง ไปแล้ว ทีมงานหิวแล้ว หิวข้าวแล้ว
ไฟฟ้าเนี่ยไม่ธรรมดา
ฮะ
ไปตามตรง มึงเอาไอ้หางคือโมเราไปที่ไหน ฮะ เอาไปฝังเอาไปยินดิ
ไป
ดูให้พี่จริงเลย
อู้ โอ้ย ค้างเกียร์ไว้ครับเมื่อกี้ ให้ตายสิ เดี๋ยว กดล็อกไว้เลยนี่ ปล่อยสิไปทางไหนล่ะบัดนี้ เอา เดี๋ยวให้แกใส่สังกะสีก่อน จอนโอหิวข้าวแล้วบัดนี้ นี่ ดำไหมครับขนาดนี้นี่ โอเคไหมนี่ ผมว่ามันก็ดีกว่าเดิมอยู่ ของเดิมมันสว่างมากเลย อันนี้ดำเบ็ดเลย80ครับ ถามจานโอก่อนหิวข้าวยัง หิวข้าวยัง ฮะ นายตาล่ะ
ไปแต่ธงแล้วมั้ง
อ๋อ ไอ้ส้มคุยคนเดียวเมื่อกี้
รู้อะไรกัน
ฝากกับข้าวไปแล้ว เห็นรถใครเข้าไปเอาดินไหม
ก็มีพวกอะไรไง
นกเหรอ กี่เที่ยว
เป็นคนละเที่ยว
บอ สงสัยหิวข้าวแล้ว จานโอนี่ โอ้ แดดร้อนมากเลยครับ สุดยอดเลย ผมไม่เข้าไปบ่อหรอก เพราะว่าแดดร้อนขี้เกียจเข้าไป เดี๋ยวจะไปดูรถแมคโครครับ อ๋อ อยู่ที่นู่นแหละ พาเสี่ยนกไปดูแมคโครก่อน เดี๋ยวเจอกันครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ